จริงๆมีงานติดต่อมาเยอะไหมกับแฟนมีตต่างประเทศ
เซอร์ไพรส์ โหจริงๆติดต่อมาเยอะมากค่ะแต่ว่าเราเราก็ต้องเราก็ต้องดูว่า
ดูคิว
ดูคิวเพราะว่าตอนนี้งานก็ค่อนข้างที่จะ เยอะค่ะทั้งการถ่ายทำละครแล้วก็งานอื่นๆด้วยรวมถึงเวลาเวลาเราไปแฟนมิตเราอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะฉะนั้นต้องดูทั้งคิวหลิงและทั้งออมด้วยค่ะสถานที่
อ่า อืม อืม จริงๆกลัวแฟนๆเขางอนไหมเขาเรียกร้องมาเยอะหลายประเทศมากเห็นบอก
จริงเหรอไม่ต้องงอนนะเราก็จะพยายามหาพวกคุณให้ได้ค่ะ
อืมคือเราถ้าเกิดมีโอกาสจะไปทุกที่เลย
ใช่ ถ้ามีโอกาสก็จะอยากอยากไปหาทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
อืมอ่ะฝากถึงแฟนๆแล้วกันที่แบบเขารอคอยให้เราไปหาเขา
ก็อยากฝาก ฝากแฟนๆนะคะก็ฝากติดตามหลิงออมด้วยถ้ามีโอกาสก็จะไปหาแฟนๆทุกคน ค่ะรู้ว่ารู้ว่ามีมีคนที่ชื่นชอบใจซ่อนรัก มากๆมีมีเยอะมากแล้วก็มีหลายประเทศ
อ่าถูก
ก็หวังว่าอนาคตถ้าเวลาได้สถานที่ได้เราก็จะมีโอกาสไปหาพวกคุณนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันสักวันนี้เร็วๆนี้ค่ะ
อืมอาจจะถึงไม่ไปปุ๊บเขาก็โอ้เขาบินมานะเธอเห็นกระโปรงกระเป๋าลากกระสุนฤทธิ์สุดเดชมาหา
อ๋อจริงด้วย ก็ ก็ขอบคุณแฟนๆที่มาหาเราไม่ว่าจะเป็นตามงานต่างๆก็ได้ ตามงานต่างๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วทุกทุกครั้งที่ได้เจอแฟนๆหลิงก็จะพยายามเก็บ moment มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ support เราจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณคะ
ขอบคุณครั่บ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ